จากกรณีข่าวที่ร้อนแรงบนโลกโซเชียล หลังเมียหลวงโพสต์คลิปที่ถูกสามีพังบ้าน เพราะเมียหลวงไม่ยอมให้พาเมียน้อยเข้าบ้าน หลังรายการโหนกระแสได้มีการเชิญคู่กรณีดังกล่าวในโลกโซเชียลเข้ามาให้สัมภาษณ์สดร่วมกัน 3 คน เมียหลวง สามี และเมียน้อย มาออกรายการสัมภาษณ์เปิดใจ ทำให้โซเชียลต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่น ทางคุณต้นสามีได้มีการยอมรับว่าพังบ้านจริง และได้ยอมรับว่าคุยแชทกับคุณเหมียวเมียน้อยทุกวัน และอยากให้เขาได้ดี ยอมรับตรงๆว่าเคยคิดเกินเลยบ้าง จึงเอาเรื่องนี้ไปคุยกับทางคุณแพรฝั่งเมียหลวง โดยคุณต้นได้พูดประโยคที่ทำเอาโซเชียลต่างพากันฮือฮา วันนี้ผมต้องการดูเหมียวเติบโตไปเรื่อยๆ เพราะผมคุยกับเขาและผมโอเค ถ้าถามว่าคบกันไหม ยอมรับว่าคบ แต่ถามว่าจะเกินเลยไหม ผมก็อยู่ครอบครัว แต่ที่มีปัญหากับเมียหลวงตอนนี้ก็คือเขาชอบเบี่ยงหนี ซึ่งทางคุณแพรฝั่งเมียหลวงก็ยอมรับว่าตนเองเดินหนี เพราะทุกครั้งที่คุยกันทางสามีก็เอาแต่ยกย่องฝั่งเมียน้อย และคุณแพรได้มีการถามว่าให้คุณต้นเลือก แต่คุณต้นบอกว่าฉันเลือกไม่ได้จะขอเก็บไว้ทั้งสองคน คุณแพรเลยบอกว่าถ้าเธอเลือกไม่ได้เดี๋ยวฉันเลือกเอง คือการที่ขอหย่าและเดินออกไป ซึ่งในส่วนของคุณเหมียวเมียน้อยได้ทำงานขายบริการ คุณต้นจึงอยากพาคุณเหมียวมาทำอาชีพสุจริต และอีกอย่างคุณต้นก็ได้เห็นฝีมือการทำอาหารของคุณเหมียว จึงชวนมาอยู่บ้านเดียวกันกับเมียหลวง เพื่อทำอาหารและขายทางออนไลน์ แต่ก็เกิดเรื่องขึ้นเพราะเมียหลวงไม่ยอม นี่ก็คือสาเหตุที่พาเมียน้อยเข้าบ้าน ซึ่งคุณหนุ่มกรรชัยก็ได้ถามคุณเหมียวรู้หรือไม่ว่าทางคุณต้นมีเมียอยู่แล้ว คุณเหมียวก็ตอบมาว่าตนเองรู้แต่ไม่ได้คบกัน แค่คุยคุยแบบคนรักแต่ไม่ได้คบกัน ใครจะคบกับลูกค้าตัวเอง โดยสุดท้ายหนุ่มกรรชัยได้ถามคุณเหมียวว่าจะเลิกกับต้นไหม คุณเหมียวก็อ้ำอึ้งและตอบกลับว่าขอให้เป็นเรื่องของอนาคตค่ะ และเมื่อหนุ่มกรรชัยได้ถามกลับฝั่งคุณแพรว่าจะกลับไปคืนดีกับคุณต้นไหม คุณแพรฝั่งเมียหลวงตอบกลับพร้อมน้ำตาคลอ และย้ำว่าไม่กลับค่ะ นับจากนี้ต่างคนต่างอยู่ ต่างกันทำมาหากิน ผลสุดท้ายคุณราวีเรากับลูกไม่หยุด ที่ผ่านมาไม่ปกป้องแพรไม่ปกป้องลูก และเคยด่าลูกว่าเนรคุณ เพราะลูกไม่ยอมยกห้องให้กับเหมียว ต้นได้แต่พูดปกป้องเหมียวคนเดียว ไม่เคยคิดถึงความรู้สึกลูกเมียเลย หลังจากที่รายการจบไปโลกโซเชียลก็แห่ติดแฮชแท็กโหนกระแสขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์วิพากษ์วิจารณ์เรื่องราวที่เกิดขึ้นอย่างมากมาย ซึ่งส่วนมากก็จะแสดงความเห็นในด้านเชิงลบถึงฝั่งคุณต้นเป็นส่วนใหญ่ งานนี้ทำเอาหนุ่มกรรชัยถึงกับสั่นแบบติดตลกว่า คนดูอาจจะไม่ได้สงสารคุณ3คนก็ได้ เขาสงสารผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่องข่าวเด่นข่าวดัง และเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ